สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าสื่อออนไลน์มีผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเราแทบทุกคนเราตื่นเช้ามานะครับเราต้องเช็คไลน์เช็ค Facebook หรือเช็ค IG ของเราต่างๆนอกจากนี้ตอนนี้เป็นที่นิยมมากก็คือการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเองวันนี้ครับผมนำเจ้าของสินค้าหรือผู้ประกอบการที่ใช้การตลาดและการขายออนไลน์มาพูดคุยกับท่านผู้ชมกันก่อนหลังจากนั้นเราค่อยไปคุยกันเรื่องนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนและก็ต่อยอดการขายแบบออนไลน์กันจะเป็นอย่างไรตอนนี้ไปพบกับพวกเขาก่อนเลยครับ เรามาคุยกับเจ้าของสินค้ารายแรกเลยดีกว่านะครับ Brooklyn and Brighton และเป็นไงหลังจากมาทำออนไลน์
ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆเลย
โซดาปรินติ้งนะครับของขวัญแบบนี้มีชิ้นเดียวในโลกครับ สามารถทำภาพจากพวก Facebook IG หรือว่าทางมือถือไม่ต้องไปที่ร้านสามารถส่งภาพมาทางไลน์อย่างนี้ได้เลย
ซุปตาเพชรช็อปครับ ผมก็ไปหาสินค้ามาขายในร้านนะฮะ
เรารู้ว่าคนชอบแบบไหนเราก็นำสินค้าต่างๆนี้ออกมาวางตอนนี้มาถึงอีกรายหนึ่งนะครับคณิตานะครับเอารากเหง้าของบรรพบุรุษเราออกแบบเป็นภาชนะกระเป๋านั่นเองขายดีไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ดีค่ะตั้งแต่เริ่มทำออนไลน์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ดี พระรามน่ารักมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ต่างหูตุ้มหู
ใช่ค่ะตุ้มหูจากสานจิ๋วค่ะ
นะครับ ทำเองเหรอคะ
กลุ่มผู้สูงอายุของศรีสะเกษค่ะ
เอาแล้วยายเล่นออนไลน์เป็นเหรอ
ไม่ค่ะ เรามาตีตลาดออนไลน์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
โอ้มาแรงมาแรงขนมเข่งฮ่องเต้ครับ
หลักๆเลยเนี่ยคือขนมเข่งมะพร้าวอ่อน
คุณพ่อคุณแม่ว่างเป็นผู้สูงอายุก็สามารถทำของเหล่านี้อยู่ที่บ้านเสริมรายได้ให้กับครอบครัวเดี๋ยวอาหารสดอะไรแบบนี้มันขายออนไลน์ได้เหรอครับ
ค่ะขายออนไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศด้วย ชื่อ Lobster Gangster ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
นี่คือสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อก่อนต้องไปเลือกซื้อเองเดี๋ยวนี้ง่ายมากสั่งออนไลน์ได้แล้วสินค้าชื่ออะไรครับ
ชมเชยค่ะ ถ้าต่างประเทศนะคะเราจะขายใน Amazon กับ eBay ค่ะ ข้าวกับปลานี้เราจะเน้นที่ไทยค่ะ จะเป็น Lazada กับ Shopee ค่ะ
แบรนด์ชื่อเมียมตาลอาร์ตเวิร์กนะคะ เหมือนเป็นแบรนด์เปิดห้องศิลปะของตัวเอง คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือว่าสินค้าทุกชิ้นจะทำด้วยมือตัวเอง และสินค้าแต่ละใบอะค่ะ ก็คือจะมีใบเดียวในโลกเท่านั้นค่ะ
ชุดครอบครัวโมชิแฟมิลี่ค่ะ พอมีลูกแล้วเนี่ยอยากใส่ matching เป็นครอบครัวน่ารักน่ารักค่ะ ก็เลยลองเปิดเพจทาง Facebook แล้วก็ลงสินค้าดูก่อน ตอนแรกเนี่ยเรามีช่างแค่ประมาณ 2 คน ตอนนี้มีช่างเกือบ 50 คนแล้วค่ะ
และนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของผู้ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับการทำสินค้าออนไลน์ครับแน่นอนการทำสินค้าออนไลน์ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันทุกวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทางภาครัฐครับจะให้การสนับสนุนและมีนโยบายอย่างไรกับผู้ประกอบการสินค้าออนไลน์เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ ครับสวัสดีนะครับกับสวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
สวัสดีครับ ดีครับ
วันนี้ที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่านทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้ประกอบการนะครับ
อืม อือหือ
สินค้าออนไลน์นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาพูดคุยกับท่านในวันนี้
จ้ะ อือหือ
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการขับเคลื่อนประเทศโดยเฉพาะการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
หือ
จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปราศจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยนะครับกับท่านในส่วนของภาครัฐนะครับกับนโยบายต่างๆในการพัฒนาและขับเคลื่อนธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันนี้
อือหือ จ้ะ
เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ผมจะกราบเรียนถามท่านนะครับเป็นง่ายๆแต่เป็นคำพูดสุดฮิตนั่นก็คือคำว่า
เอาเลย อือหือ
Thailand 4.0 คืออะไรครับ
คำว่า Thailand 4.0 ทุกคนก็ อาจจะยังสงสัยอยู่นะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยสำหรับคอมพิวเตอร์ทรงประดิษฐ์สสด้วยพระองค์เองนะอันนั้นก็คือคนเติมอากาศอะไรต่างๆนี้มันก็พัฒนาไปตามลำดับมานะพระเจ้าหัวรัชกาลปัจจุบันพระเจ้าหัวรัชกาลปัจจุบันก็ทรงให้สืบสานรักษาต่อยอดสิ่งที่พระบาทสมเด็จหัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเริ่มไว้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราต้องไปสู่ในเรื่องของว่าเข้าใจก่อนว่าอะไรคือ 1.0 ใช่ไหม 1.0 คืออะไรเกษตรกรของก็ยังเกษตรกรอยู่หรืออะไรที่เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนบ้างอะไรบ้างที่ไม่ใช้เครื่องจักรทันสมัยมากนักพอ 3.0 เอาละขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมที่เรียกว่าบริษัทใหญ่บริษัทข้ามชาติบริษัทพวกนี้มันก็มีต้องใช้เครื่องจักรเครื่องไม้มือทดแทนพลังงาน แรงงานของมนุษย์แรงงานของคนให้มากขึ้น 1.0 2.0 3.0 และ 4.0 ที่เราจะเกิดขึ้นไปด้วยกันได้ก็นี่พวกเรานี่ไง อะไรที่จะเสริมตรงนี้ได้ก็คือดิจิตอล ใช่ไหม ออนไลน์ใช่ไหมเรื่องการพัฒนาวิจัยนวัตกรรมพวกนี้มันจะนำพาสิ่งเหล่านี้ไปสู่ 4.0 ได้ เราช้าไม่ได้อีกแล้วโลกกำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คนบริโภคพฤติกรรมการผลิตมันเปลี่ยนไปทั้งหมดคนรักความสบายขึ้นอะไรขึ้นเหล่านี้มันถึงต้องมาเพิ่มการขายออนไลน์ นี่ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะถ้าเรายังใช้การค้าขายแบบเดิมนะมันไปไม่ได้แล้ววันเดียวนะต้นทุนมันมากขึ้นถ้าเป็นรายย่อยมากเกินไปไม่รวมกลุ่มกันมันก็สนับสนุนไม่ได้รัฐบาลไม่มีช่องทางให้ตรงโน้นต้องถูกกฎหมายด้วยนะต้องจดทะเบียนต่างๆให้มันชัดเจนเกิดขึ้นวันนี้รัฐบาลได้พยายามเตรียมโครงสร้างเหล่านี้ไว้ให้วันนี้กำลังอยู่ในขั้นการสร้างการรู้กับคนของเราเนี่ยให้ทำงานกับเครื่องจักรได้ก่อน แต่ว่าอะไรที่มันจะไปสู่การใช้หุ่นยนต์มันเป็นเรื่องของการผลิตที่เป็นอันตรายมาตรฐานเดียวกันที่มันผิดไม่ได้แต่ยังไงก็ตามในรายการผลิตต้องมีคนคุมเสมอนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาทั้งคนทั้งเครื่องจักรทั้งวิธีการทั้งกฎหมายต่างๆทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางคือการตลาดด้วยที่เรามาเจอกันวันนี้ไง
แล้วนโยบายที่รับมือนะครับเพื่อส่งเสริมนะครับส่งเสริมการตลาดของออนไลน์นี่แหละครับ ทางรัฐบาลมีนโยบายอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ถ้าเราพูดถึง ทั้งหมดที่รัฐบาลควรจะต้องทำโอกาส ที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมของคนทุกคนทุกกิจการเนี่ยพวกนี้ต้องมีโอกาส ที่เท่าเทียมกันคือหนึ่งกฎหมายเท่าเทียมกันกฎหมายฉบับเดียวกันนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ นะทางดิจิตอลเหล่านี้มันต้องสร้างวันนี้รัฐบาลก็ให้มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi มีต่างๆเหล่านี้มีการ ให้มีการค้าขายสินค้าออนไลน์ขึ้นมาในบาทซึ่งต้องมีมาตรการในการที่จะควบคุมมาตรฐานให้ได้ควบคุมความปลอดภัยให้ได้อินเทอร์เน็ตหมู่บ้านใช่ไหมอินเทอร์เน็ตประชารัฐ 75,000 แห่งทุกหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับทุกคนจะต้องเข้าถึงบริการภาครัฐตรงนี้มันก็ต้องไปทำโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกเช่น เคเบิลใยแสงวันนี้เราทำแล้วนะวันหน้าพวกเราจะสบายขึ้นแล้วล่ะมันจะไวขึ้นมันจะกว้างขวางไปขึ้นเป็นของเราเองนะ 25,000 กิโลเมตรเชื่อมต่อทวีปเอเชียแอฟริกาและยุโรปในวันนี้เราทำแล้วนะกำลังอยู่ในขั้นการก่อสร้างโครงสร้างคมนาคมขนส่งอีก 2.4 ล้านล้านบาทเนี่ยเราพัฒนาเรื่องทางบกทางทะเลทางอากาศใช่ไหมท่าเรือเพื่อจะขนคนขนสินค้านะแล้วก็เอาเคลื่อนย้ายทรัพยากรบุคคลเข้ามาในทำงานในประเทศไทยอันนี้เพื่อจะเปิดตลาดต่างให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้ค้าเองนะผู้ค้าคือพวกเราเนี่ยถ้าเราเข้าไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้จริงๆนะเราจะเพิ่มช่องทางการทำธุรกิจใช่ไหมเปิดตลาดใหม่สร้างการรับรู้กับผู้บริโภคใหม่นะสิ่งสำคัญที่สุดคือการโลจิสติก ต้องดูแลเขานะว่าจะส่งยังไงของจะส่งถึงภายในกี่ชั่วโมงกี่วันบางทีเขาสั่งมาแล้วไม่ส่งกันทันทีมีสองอย่างคือส่งไม่ได้อันที่สองคือทำไม่ทัน นะเหมือนทุกที่อ่ะโฆษณาเสร็จพอเขาสั่งของมาปั๊บ10 อันทำได้100 อันทำได้พอเริ่ม1,000 อันทำไม่ได้แล้วไม่พร้อมไงเราต้องเร่งพัฒนาตรงนี้แต่ต้องอย่าลืมอะไรนะจ๊ะ ภูมิคุ้มกันปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะลงทุนอะไรต่างๆที่พูดกันเมื่อกี้เนี่ยว่ามันต้องระมัดระวังนะจ๊ะแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบ ต้นทางมายังผู้ผลิตได้เกิดการเชื่อมโยงวัตถุดิบนะบางทีเนี่ยเราไม่ต้องทำทั้งหมดเราก็อาจจะกระจาย วัตถุดิบมาจากหลายๆส่วนด้วยกันเราทำลงทุนเองทั้งหมดบางทีมันไปไม่ไหวไอ้นี่ไปหยิบตรงนั้นมาหยิบตรงนี้มาท้องถิ่นตรงนี้เพื่อให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มกันไปทั้งหมดเราวันหน้าเราก็เป็นอะไร ผู้บริหารจัดการตรงนี้ใช่ไหมวันนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะยิ่งตลาดประชารัฐเริ่มเขาเดินมาเริ่มมาจากพวกเราเนี่ยแหละวันหน้าเขายกระดับขึ้นมา แล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมานี่ไงมันต้องทยอยบางทีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ต้องไล่ขึ้นมานะ
มาในส่วนของโครงสร้างของการเจริญเติบโตนะครับของสื่อออนไลน์การขายของสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับท่านคิดว่าเติบโตขนาดไหนอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับท่านพอจะตอบได้บ้างไหมครับ
ก็ผมอยากให้ข้อมูลในปัจจุบันนะครับที่ได้รับการสรุปรายงานขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ยจะโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ไทยโตแรงที่สุดในอาเซียน
ว้าว
เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานเราค่อนข้างจะพร้อมเราเริ่มมาก่อนยอดผู้ใช้อินเทอร์เน็ตโตเกือบ4เท่าจาก10ปีที่ผ่านมา ปี 2551 9.3 ล้านคนปี 2561 สูงถึง 45 ล้านคนมูลค่าอีคอมเมิร์ซไทยโตต่อเนื่องปี 60 ประมาณ 2.8 ล้านล้านบาท พอถึงปี 61 พุ่งสูง 3.2 ล้านล้านบาทโตขึ้น 14% มูลค่าอีคอมเมิร์ซไทยสูงสุดในอาเซียนประมาณ 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ท่านตอบได้ค่อนข้างผมว่าถูกใจผู้ประกอบการที่นั่งอยู่ตรงนี้แน่ๆแต่ผมว่าจริงๆนี่เป็นภาพรวมที่เราคุยกันเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเขาคงจะต้องมีปัญหามีข้อสอบถามท่านในส่วนของการทำนะครับสื่อออนไลน์อย่างนี้นะครับขายสินค้าออนไลน์แบบนี้ควรจะเป็นอย่างไรเขามีปัญหาอย่างไรเอาเป็นว่าผมให้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสถามท่านนายกเลยดีกว่าใครจะเป็นคนถามคนแรกดีครับ
ขอเริ่มถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
เชิญ
คือสินค้าที่หนูทำอะค่ะมันคือเป็นสินค้าที่ผลิตด้วยมือทำด้วยมือตัวเองทั้งหมดโดยที่ในการทำอะค่ะคือหนูสร้างความน่าสนใจอะค่ะด้วยการนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัตถกรรมจากชาวบ้านเข้ามาเพิ่มทำให้มูลค่ามันดูน่าสนใจมากขึ้นไม่ทราบว่าท่านนายกเนี่ยพอที่จะมีนโยบายอะไรที่จะสนับสนุนให้กลุ่มคนที่เขามี Product ที่ดีแต่ว่าเขายังไม่รู้วิธีในการที่จะเข้ามาทางช่องทางนี้ค่ะได้เปิดตลาดตรงนี้บ้างไหมคะ
คราวนี้สิ่งที่ สำคัญที่สุดนะเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีอะไรประกอบบ้างนะเรื่องการค้าขายออนไลน์เนี่ยสิ่งแรกคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อผู้ขาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะตกยุคทันทีที่ผมไม่กังวลคือเกษตรกรขาดที่ทำกินบ้างอะไรบ้างเป็นหนี้เป็นสินบ้างวันนี้รัฐบาลก็แก้ทุกวันเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็คือว่าทำไงเราจะรวมกลุ่มได้ถ้าเราทำในเรื่องนี้เอาอัตลักษณ์มาว่าทำมาต่างๆมา handmade ต่างๆท่านก็ต้องรวมกลุ่มท่านขึ้นมาให้ได้รัฐบาลจะได้ support ไปได้ตรงกลุ่มนี้ใช่ไหมจากอัตลักษณ์จากโอท็อปจากต่างๆนี้รัฐบาลก็เร่งรัดเรื่องโอท็อปอยู่นะขึ้นรายได้มหาศาลจากเดิมหลายเท่าวันนี้แล้วต้องทำระบบภาษีต่างๆต้องศึกษาด้วยนะจ๊ะหลายอย่างมันเกิดขึ้นยากเพราะทุกคนกลัวภาษีไงในเรื่องของศูนย์ดิจิทัลชุมชนเนี่ยมันมีอยู่แล้วมีประมาณสัก 7-8 พันศูนย์เนี่ยตอนนี้ไปเรียนรู้กับเขาสิวันนี้ก็มีเรื่องเกษตรเรื่องต่างๆเข้าไปเรียนรู้ในท้องถิ่นนะอีกส่วนนึงก็คือในเรื่องของ เรียนรู้จาก เว็บไซต์ของรัฐบาล อยากรู้อะไรเรื่องอะไรก็ตามเรื่องการประกอบการ SME ไปเปิดเว็บไซต์ เรื่องนี้เกี่ยวกับกระทรวงการคลังนะกดเว็บไซต์กระทรวงการคลัง Google เข้าไปวันนี้ถ้าใครอยากไปอาลีบาบาไม่ได้ไป Amazon ไม่ได้เพราะเราเล็กอยู่เรายังไม่พร้อมโน่นเข้า thaitrade.com ใช่ไหมนี่ของกระทรวงพาณิชย์นะตลาดวันนี้ตลาดในประเทศมีเพียงแค่เท่าไหร่70 ล้านไม่เกินนั้นเราต้องไปดูว่าตลาดอาเซียนมีเท่าไหร่640 ล้านคนนะผู้ชายอีกผู้หญิงอีกคนต่างวัยอีกเธอต้องคิดสินค้ามาให้คนเหล่านี้ทุกช่วงวัยบางทีเนี่ยเอาอัตลักษณ์เราเอาวัสดุเราแล้วผลิตสินค้าที่ เขานิยมเรื่องของการแบ่งปันความรู้นะวันนี้ก็ SME อย่างเราเนี่ยสตาร์ทอัพ SME ที่มีการจดทะเบียนบริษัทโดยคนคนเดียวมีลูกจ้างได้แค่3 คนไม่ต้องมีโรงงานกว้างใหญ่โตอะไรทั้งหมด เนี่ยนี่คือเรื่องวิสาหกิจชุมชนด้วยนะจ๊ะสหกรณ์ทั้งหมดทำได้หมดเพื่อจะไปสู่การค้าออนไลน์เนี่ยหาสินค้าให้ดีแล้วกันวันนี้เราอบรมคนไปแล้วกว่า 3,000 รายไปแล้วพอเราต่อยอด เรื่อง thaitrade.com วันนี้นะ สมาชิกผู้ขายอย่างพวกเราเนี่ยสมมติผ่านเกณฑ์คุณภาพกว่า 20,000 ล้านค้า นะมีผู้ใช้บริการจากทั่วโลก 5.6 ล้านรายไปแล้ว นี่ thaitrade.com นะขอเธอไปเปิดดูเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์นะว่าจะทำยังไงมันเป็นการรวบรวมสินค้าส่งออกไทย ให้ผู้ซื้อผู้ขายติดต่อกันให้การบริการนะรูปการค้าแบบเรียกว่า B2B ใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะส่งกำลังจะขยายบริการเหล่านี้ไปสู่การขายแบบ B2C ขายปลีกไงคงพอเข้าใจแล้วมั้ง
ครับผมว่าคำถามแรกท่านตอบเกือบจะถึงคำถามสุดท้ายเลยครับครับผม
ศึกษาให้ครบ ลดเวลา
ท่านสุดยอดเลยครับท่านสุดยอด
ใช้เวลา
ท่านสุดยอดจริงๆ
ก็ทำมากับมือ
ครับผมเอามาถึงคำถามที่สองดีกว่านะครับมีใครอยาก
จ้ะ ตามมา
ค่ะขอถามคำถามที่2นะคะอันนี้เนี่ยเป็นคำถามจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ
ถามบ้างครับ จ้ะ
อือฮึ
ในปัจจุบันนี้ซึ่ง คนที่จะค้าขายออนไลน์เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะใน Facebook ใน IG ใน Line ใช่ไหมคะและเนื่องจากพวกแพลตฟอร์มพวกนี้เขามีการปรับอัลกอริทึมของเขาใหม่
อือฮึ จ้ะ อืม
ทำให้ ลูกค้าเนี่ยเห็นสิ่งที่เราต้องการจะขายน้อยลงมากๆมันเป็นไปได้ไหมคะที่รัฐบาลจะสามารถทำแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมาหรือทำ
อืม
Marketplace ขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนให้เกิดแบบว่าผู้ที่เข้ามาเนี่ยจะได้สามารถเอา
อืม เข้าใจ
Product ของเขาเข้ามาโดยที่เขาไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับทางด้าน
อืม
marketing เท่าไหร่แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินลงทุนในทางที่ผิดๆไปกับการซื้อโฆษณาแล้วไม่ได้ผลอะไรตอบแทนกลับมาค่ะ
ได้ อืม จ้ะ อันนี้เข้าใจเรื่องแพลตฟอร์มวันนี้อย่างที่เราบอกแล้วไงเราทำ2แพลตฟอร์มคู่ขนานกันคือภายในของเราคือ
ค่ะ
thaitrade.com นี่แพลตฟอร์มของไทยเองอันที่2แพลตฟอร์มของอาลีบาบาใช่ไหมวันนี้ก็กำลังทำตรงนี้เป็นแข็งแรงขึ้นอันแรกผมรับเรื่องนี้ไปว่าจะขับเคลื่อนต่อไปแต่อันนี้ลองไปเปิดดูที่ว่า thaitrade.com มันทำยังไงอยู่ขณะนี้ผมเข้าใจเขามีแพลตฟอร์มเขาอยู่แล้วนะ
ไทยเทรด
thaitrade.com อยากให้เปิดดูก่อน ได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ
thaitrade.com
ค่ะ
เปิดของกระทรวงพาณิชย์ เรื่องของการลงทุนเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเขาจะเขียนหมดทุนอะไรยังไงถ้าอยากรู้เรื่อง SME เปิด SME เข้าไป เนี่ยใช้กันหรือยัง
ขออีกสักคำถามจากผู้ประกอบการดีกว่านะครับ
ขออนุญาตถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็ จาก ตลาดออนไลน์ทุกวันนี้ครับคือมันไม่ใช่แค่อยู่แค่ในประเทศแล้วครับมันเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ การแข่งขันคือเราไปแข่งขันกับเขาไม่น่ากลัวเท่ากับเขามาแข่งขันกับเราครับก็อยากทราบว่ารัฐบาลพอจะมีแนวทางหรือว่าวิธีในการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยยังไงให้สามารถแข่งขันกับต่างชาติได้ที่เข้ามาลุกข้างในตลาดออนไลน์ของเราครับ
อันแรกก็คือเรามีกฎหมายตัวนี้ นี่ไงเรียกว่าการเขาเรียกอะไรความปลอดภัยทางไซเบอร์ทางออนไลน์มันต้องมีการตรวจสอบที่มายังไงที่ไหนยังไงแล้วข้อสำคัญคือที่มาตรการ นะของกระทรวงพาณิชย์ที่จะต้องมีมาตรการในการที่จะเราแต่เราต้องระวังอะไรรู้ไหมการกีดกันทางการค้า WTO มีอยู่นะเราห้ามใครทั้งหมดเลยเอาไทยผลิตอย่างเดียว ผิดกติกาสัญญาโลกทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นการค้าขายเรียกว่าต่างตอบแทน หลายคนบอกทำไมไม่ไอ้เนี่ยเก็บให้คนไทยถ้าเก็บทั้งหมดอ่ะเขาก็ไม่ซื้อของยู ใช่ไหม เขาไม่ซื้อของยูเพื่อเป็นการตอบโต้สิ่งที่เราไปห้ามเขาเพราะนี่แหละคือโลกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็นเราต้องเข้าใจว่านี่คือการค้าเสรีนะการค้าที่เป็นสากลนะ WTO นะเราส่งเสริมอะไรไปตรงนี้ก็ไม่ได้มากนักถ้าส่งเสริมต้นทุนการผลิตของเธอให้เป็นการส่งเสริมปลายทางเนี่ยเช่นราคาสินค้าต่างให้เติมให้ยูไปเนี่ยแล้วส่งออกนอกผิดทั้งหมดเลย มันก็ต้องไปส่งเสริมในเรื่องของต้นทางตรงโน้นนะเพื่อจะให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมาเกิดนวัตกรรมขึ้นมานะนี่เราตอบในภาพรวมนะนามของรัฐบาลก่อนนะเดี๋ยวในส่วนของทางปฏิบัติผมจะให้สั่งการในวันพรุ่งนี้นะในเรื่องทั้งหมดที่พูดมาวันนี้ ผมให้ครม.เข้าไปหารือเพื่อจะแจ้ง คำตอบของท่านว่ามันจะตรงไหนยังไงข้อละเอียดบางอันเนี่ยนายกรู้นโยบายและผมก็เท่าที่รายงานมาก็มีอย่างนี้ นะแต่วิธีการบัตรซอยยิบเนี่ยนายกรับไม่ไหวอ่ะใช่ไหม หัวโตไปเยอะแล้วเนี่ย ทั้งวันเลย โอเคมีอะไรอีก
ครับของผู้ประกอบการก็คงเท่านี้ก็คงจะถามๆผู้ที่อยู่นะครับในห้องนี้อีกหลายคนผู้บริโภคนะครับอีกหลายๆส่วนเลยตรงนั้นมีใครอยากถามอะไรไหมครับ
น้อง เชิญจ้ะ
ขออนุญาตสอบถามผู้ค้าเสื้อผ้าครอบครัวนะครับว่ามีจุดเด่นอย่างไรนะครับผมที่จะตีตลาดให้กับ ผู้บริโภคครับผม
คือจริงๆแล้วตอนแรกที่หนูเปิดนะคะก็กลัวนะคะเพราะว่าสินค้าจากจีนกับเกาหลีเยอะมากเลยค่ะพวกเสื้อผ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เขาสู้เราไม่ได้คือเขาไม่เข้าใจว่าคนไทยชอบใส่อะไรในความเป็นไทยเทศกาลลอยกระทงอย่างเงี้ยค่ะสงกรานต์หรือแม่กาลเกตมาปุ๊บเนี่ยเขาจะใส่อะไรกันคือเขาก็ยังสู้เราตรงนี้ไม่ได้ค่ะและอีกจุดหนึ่งที่หนูสร้างความแตกต่างก็คือสินค้าเครื่องนุ่งห่มต่างประเทศยังไงก็ต้องมาเป็นไซส์มาตรฐานแต่ของเราเนี่ยสามารถ fix size ได้ตามตัวหนูผลิตได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงกระทั่ง ตัวใหญ่แค่ไหนก็ทำให้ได้ อันนี้หนูก็มั่นใจว่าต่างประเทศยังไงก็สู้เราไม่ได้
มีทุกไซส์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ตรงกับที่ท่านตอบไปแล้วว่าอัตลักษณ์นะครับความเป็นตัวตนของเราอันนี้ก็คือจุดขายของเขาเหมือนกัน
ปรับให้ตรงความต้องการของผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
อย่าทิ้งนะมันเกิดขึ้นแล้วอย่าทิ้งอย่าทำไฟไม่ฟางอ้าวทางนี้มีอะไรอีก
มีไหมครับ
คำถามมีไหมลูก
ถามไหมครับ
อยากจะถามผู้ประกอบการครับพอดีว่าเห็นเครื่องหนังครับซึ่งต่างประเทศมีการ แข่งขันกันเรื่องของเครื่องหนังค่อนข้างมากครับก็เลยอยากจะสอบถามผู้ประกอบการเครื่องหนังว่าเรามี signature ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเหมือนลักษณะของขนมไทยครับแล้วเราคิดว่าเราจะตอบโจทย์ต่างประเทศยังไงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยายตัวมากน้อยเพียงใดครับ
คือโดยหลักๆตอนนี้ค่ะลูกค้าก็ยังเป็นคนไทยอยู่แต่ว่าเริ่มมีชาวต่างชาติมีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะมี ลาวมีญี่ปุ่นค่ะที่ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายถ้านำไปอยู่ที่ต่างประเทศในประเทศที่เขาต้องการที่จะไปจำหน่ายอะค่ะก็จะทำให้มีความ น่าสนใจและมีความดึงดูดให้ลูกค้าที่เขาต้องการซื้อค่ะก็
ความต้องการ
ใช่ค่ะ
ต้องตามความต้องการของลูกค้า
อันนี้ก็แต่นายกก็อยากแนะนำตรงนี้นึงว่า ในการที่จะทำเรื่องแบบพวกนี้ไปต่างประเทศทั้งหมดนะ มันต้องสำรวจตลาดก่อน ให้เราผลิตไปเยอะๆแล้วไปขายทีเดียวไม่ได้ในช่วงแรกมันต้องสำรวจตลาดเอารูปแบบออกไปแล้วก็ลองแคปมาดูที่ว่าถ้าจะสั่งแล้วเนี่ยมันจะถึงโน่นน่ะ ต้องใช้เวลาเท่านี้วันเท่านี้วันและสั่งต้องจำนวนต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ เนี่ยจะเช็คออกเลยว่าเขาต้องการแค่ไหนถ้ามันน้อยเกินไปบางทีมันก็ไม่คุ้มอยู่ต้องคำนวณว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ด้วยเข้าใจไหมมันถึงจะแล้วก็ออกรูปแบบมาทางนี้มันเขาไม่สนใจออกมาอีก วันนี้ทำเรื่องอะไรขนมใช่ไหม ขนมไทยใช่ไหม
ขนมแล้วก็อันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่วันเพ็ญ
กระเป๋าเนี่ยขนมใส่ไส้อะไร
ใส่ไส้ครับ
แล้วทำขนาดห่อหมกมีไหม
ห่อหมกยังไม่มีค่ะ
มันใหญ่กว่านี้หน่อยไง ใส่อื่นได้ใส่โทรศัพท์มือถือได้เลยได้คิดอย่างนี้ เข้าใจเปล่ามันถึงจะเกิดการเกิดเขาเรียกนวัตกรรมไปข้างหน้า โอเคมีอะไรอีก
ครับมีไหมครับ
มีใครอยากถามอะไรไหมเธอ
ครับเชิญครับ
ขออนุญาตถามผู้ประกอบการที่ทำขนมเข่งนะครับ
ขนมเข่ง
คือ
ขนมไทย
จะถามว่าแรงบันดาลใจที่สามารถเอา ขนมที่แบบ เป็นของที่ตัวเองชอบหรือว่าที่บ้านทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยสามารถทำให้สามารถขายขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับคืออยากถามว่ามีแนวคิดหรือว่ามีแรงบันดาลใจอย่างไรครับถามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนด้วยนะครับ
ก็หลักๆเลยเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนเลยว่า ขนมเข่งเนี่ยที่บ้านทำเนี่ยทำไหว้ทุกเทศกาลแล้วก็ ทุกเทศกาลตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วอ่ะก็คือพอไหว้เสร็จแล้วเราก็ไปแจกเพื่อนที่ทำงานที่เรียนแจกทุกคน แจกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนชื่นชอบกันจนแบบว่าเรียกกันว่าขนมเข่งของป๊าซึ่งสมัยก่อนป๊าเป็นคนทำช่วงเทศกาลไอตัวแรงบันดาลใจก็คือตรงเนี้ยแหละครับที่ว่าอยากจะให้ขนมของคุณพ่อผมไปให้ทุกคนได้ทานแล้วเวลาทุกคนมาบ้านเนาะมาซื้อมารับเนี่ยเขาถามว่าขนมเราไม่แพงเราตั้งราคาให้ ทุกระดับซื้อทานได้แล้วทุกคนอ่ะเวลามาเขาก็ชมว่าขนมอร่อยจัง ป๋าบอกว่ากำไรอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินแต่อยู่ที่ความภูมิใจ
ความพอใจความสุข
ตรงนี้
นี่ ในฉานะลูกกตัญญู ลูกกตัญญูแล้วเนี่ย
รับราชการด้วยทำด้วยครับท่านครับ
ทำสองอาชีพนะ ก็อย่าทิ้งไงสักอันนะ ทั้งราชการทั้งอะไรก็ต้องทำให้ได้ทั้งคู่ลูกคราวนี้มันต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันถึงจะตั้งตัวได้ไม่มั่นคงยั่งยืนใช่ไหมแล้วเรื่องที่เราทำมันเยอะมากเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยออนไลน์เนี่ยต้องเร็วที่สุด ผมคุยกับเขาบอกประเทศไทยศักยภาพมากมายเกษตรก็มีอะไรก็มีแต่เพียงแต่บริหารจัดการยังไงจะใช้ออนไลน์เข้ามาได้ยังไงใช้ดิจิตอลมาเสริมได้ยังไงเรานี่คือมูลค่าต้องขายของให้กับคนทุกระดับได้สินค้าของท่านแต่คุณภาพดีเหมือนกัน โอเคไหมขอบคุณนะจ๊ะทุกคน
ครับ
สวัสดีนะโลก
ครับแล้ววันนี้นะครับแน่นอนต้องขอบคุณมากๆนะครับทั้งคำถามจากผู้ผลิตหรือผู้บริโภคนะครับที่นำมาถามท่านนายกแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นล่ะทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วรัฐของเราก็มีนโยบายการส่งเสริมการขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่วันนี้พูดคุยมันก็จะชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจในการทำธุรกิจออนไลน์ก็อย่างที่ท่านนายกบอกมีหลายวิธีมีหลายวิถีที่จะเรียนรู้และก็รู้จักกับการค้าขายออนไลน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ศึกษาให้ดีแล้วก็ทำกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้ท่านพูดถึงเศรษฐศาสตร์ก็ต้องดูเรื่อง demand supply ความต้องการของตลาดอัตลักษณ์ความเป็นประเทศไทยของเรานะครับความเป็นตัวตนของเจ้าของสินค้าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
และเราจะกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับกับศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในวันศุกร์ต่อไปครับวันนี้ลาท่านผู้ชมและทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ
คติที่เราใช้ยึดในประจำใจของเราก็คือใจบันดาลแรงสำคัญกว่าแรงบันดาลใจเข้ามาช่วยในการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆครับ
เราสร้างแบรนด์บนพื้นฐานของความเป็นไทยและน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานค่ะ
ทุกวันนี้นะคะเราก็สามารถหยิบจับความสุขเล็กๆใกล้ๆตัวของเรานะคะขึ้นมาทำธุรกิจผสานกับความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยค่ะสร้างรายได้แล้วก็ทำให้เกิดความสุขความรักแล้วก็ ความพอเพียงในธุรกิจของเราได้นะคะ
ระเบียบวินัยถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้พัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้และคิดว่าจะพัฒนาต่อไปสู่ความยั่งยืนได้ค่ะ
มีความพอเพียงและมีเหตุผลในความพอเพียงและมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะเราก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะในการทำธุรกิจ
คนเรานะคะต้องมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นนะคะจึงจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ
เรามีความสุข จากการได้ให้และแบ่งปันเกษตรกรแล้วก็พัฒนาชุมชนของเราเป็นความสุขที่เราสร้างจากตัวเราเองนะคะโดยการที่เราเป็นคนมีความรู้เราก็มาพัฒนาชุมชนของเรา ให้ดีขึ้นค่ะ
ถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราจะมีความสุขไปกับมันแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆครับ
ความขยันตั้งใจและอดทนส่งผลให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับ
การกลับถิ่นฐานบ้านเกิดและนำสินค้าของท้องถิ่นมาต่อยอดประกอบธุรกิจเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้ ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน